จากมินิมาร์ทสู่มินิมอล เตาแม่เหล็กไฟฟ้ารุ่นโมเดิร์นสีครีม ดีไซน์มินิมอลกระทัดรัดประหยัดพื้นที่แต่ได้เตาตัวนี้มาวางในครัวรู้สึกหลงรักครัวตัวเองขึ้น
ตั้ง
4,000% ไม่ว่าจะสีเอยดีไซน์เอยจึ้งใจมากเตาอ่ะสะดวกใช้งานง่ายมาก
ตัว
ปุ่มหมุนปรับระดับได้อย่างรวดเร็วเลยตัวช่วยในการทำอาหารที่ดีมากนอกจากสวยแล้วยังปลอดภัยมั่นใจได้ทุกการใช้งานเพราะว่าได้รับมาตรฐานมก.
เป็น นอก เขา
มีระบบตัดการทำงานอัตโนมัติเมื่อไม่มีภาชนะอยู่บนเตาหน้าเตายังเป็นผิวกระจกสามารถเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายมาก
หน้า
แล้วความมินิมอลมินิใจของเตาอ่ะจะอยู่แค่ห้องครัวได้ยังไง เราก็เอามานั่งกินชาบูที่ห้องนั่งเล่นไปเลยชอบมากที่ตัวเตาเขาสามารถหมุนเปลี่ยนกำลังไฟได้ตามต้องการ
แล้ว
อยากได้เท่าไหร่ก็หมุนเอาเลยค่ะความที่ขนาดของเตามีความน่ารักกระทัดรัดทำให้เราประหยัดพื้นที่ในการวางบนโต๊ะไปได้เยอะมากทำให้สายกินอย่างเราเนี่ยมีพื้นที่ในการวางเนื้อวางเครื่องเคียงวางน้ำจิ้มเพิ่ม
ด้วย ทำ
ถูกใจสายคอนเทนต์แบบเราสุดๆพอเวลาถ่ายรูปโพสต์ลงอ่ะรูปเราดูสวยมาก ส่วนใครที่สนใจกดสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลยนะคะ ตอนนี้เขามีจัดโปรโมชั่นอยู่ด้วย